สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้เรามาวาดรูปโดยโปรแกรม
เรามา
SolidWorks ครับ
เป็นโปรแกรมทางวิศวกรรม
โดยตัวโมเดลที่เราวาดจะเป็นตัวนี้ครับ
Soil Moisture Sensor ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัววัดความชื้นครับ แล้วตัวนี้อาจจะเป็นตัวกลางที่เชื่อมกับ Arduino ครับ อันนี้เป็นตัวที่คัตสึวาดครับ นี่ครับ โดยเราจะวาดสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็จะคัดเนี่ยครับ คัดตรงนี้ออกครับ คัดออกไปครับ และตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมวาดครับ โดยตัวนี้เราจะใช้วิธีการ
สวิป
sweep sweep ครับ และตัวนี้เราก็จะใช้เป็น extrude cut ครับ ครับ
ขอบคุณครับ